นี่ไง เนี่ย ถ้าตรงนี้นะ เป็นงูนะ ถ้าตรงนี้ ขอบคุณนะ อยากจะทำอยู่ไหม
มึง แค่ร้านแรกรถบิวแล้วอ่ะ
ภารกิจของจักรวาลนี้ ทำไมกระเทยมันถึงชอบพากันตื่นตีสี่วะอีดอกคือจริงๆอ่ะพี่บุญรอดเขามีงานไปบรรยายที่เชียงใหม่
แค่นั้นเลย มายอเป็นแบบเป็นงานแบบเด็กพิการเรียนไหนดีแบบเป็นอินสปายน้องๆแบบทริปนี้ทำงานแค่สองชั่วโมงรู้ยัง
แล้วคือทริปเนี้ยเราจะเที่ยวเชียงใหม่ตามคำบอกทุกคน stop ต่อ stop เลย
จะไม่มีการแบบ booking อะไรทั้งนั้น
no plan รอดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไง
วุ่นวายแค่ไหน
กูบอกแล้วว่ากระเทยมันตื่นเช้า
เช้าเหี้ยเลยอีสัตว์ดูนาฬิกากูเนี่ยอีสัตว์จองเหี้ยเลยหกโมงครึ่งมึงมาดูพระอาทิตย์ขึ้นเหรอ
สวัสดีค่ะ
เออพอดีขึ้นแล้ว
อีดอก ทำไม
มาทำงาน
ไปทำงานค่ะ จริงๆอะจอง 3 วัน 2 คืนแต่ทำงานอะแค่สองชั่วโมงลงเครื่องทำงานสองชั่วโมงแล้วที่เหลือก็คือกินเหล้า
สองชั่วโมง ที่เหลือกินเหล้าเลย
ถึงเชียงใหม่แล้วนะคะทุกคน
สวัสดีเจ้า
ผ่านตมมาแบบชิวๆเลย เลิศเกินฟ้าแฟนคลับก็คือจอดมอไซค์ตรงเนี้ยแล้วก็แบบมาขอเซลฟี่ magic moment สุดๆพาบุญรอดมารับงานแต่เรารับงานแค่สองชั่วโมงแล้วเที่ยวต่ออีก
ฉันงงมาก
3 วัน work life balance สุดๆนะคะ ตื่นเต้นไหมคะที่จะต้องขึ้นไปเป็นนาง speech แล้ว
ไม่เลย
ไม่ตื่นเต้นแต่ทำให้สั่นนะ
อ๋อแล้ว
<laughs> เยี่ยนะ
เสร็จแล้วครับแล้ว
จบแล้วตายไหมหรือเปล่าเมื่อกี้
ไม่ไปมาแบบไม่รู้เรื่องเอา
เอาเป็นกำลังใจให้น้องพิการทุกคนนะคะ
ใช่ใช่
อันดับแรกคือหา brunch กินกันไหมอะไรนะคะร้านอะไรนะคะ
โรสแมรี่
มันอยู่ใกล้กับที่หนูอยู่ปะคะ
อยู่ใกล้ก็ใกล้ๆโรงแรมร้านกาแฟรีเจสโต้ค่ะที่เบียซ่า
อ๋อลิสโต้โอเคหนูรู้จักได้เลยสอง keyword ขอบคุณครับ Good morning รอบที่สองกันทุกคน ก็คือกระเทยอะมา F ห้องก่อน เพื่อที่จะงีบแล้วก็ตุ๊บหนึ่งเซตนะคะ
ฉันน่ากินมากกูถึงแล้วเมย์บังได้อยู่
เดินได้อยู่ใช่ไหมอ่าโอเคได้เดี๋ยวไปเจอโรสแมรี่จริง
เออ
ๆ แล้วค่ะ จะถึงยังอะ
แต่ว่าอากาศมันมันเดินได้เลยพี่ว่า
หรอ
ใช่ปะ
<laughs> ร้อนแบบเดินได้เหรอฉันก็ว่างั้นแหละเธอ นี่ไง เนี่ย ถ้าตรงนี้นะ เป็นงูนะ ถ้าตรงนี้ ขอบคุณนะ อยากจะทำอยู่ไหม
มึง แค่ร้านแรกรถบิวแล้วอ่ะ
ภารกิจของจักรวาลนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ จะมากินโรสแมรี่แล้วปิด
เอ้า
ไปตรงไหนดี
ถ้าแถวๆนี้มันจะมีร้านเดอะมูนคาเฟ่
อันนี้คุณอะไรนะคะ
ชื่อฟาง
แล้วบทครีเอทีฟ poocao Channel สุดๆอี poocao Channel ไม่ทำอะไรเลยเธอจริงๆแล้วการทำแบบเที่ยวตามคำบอกอย่างนี้ก็สนุกดีเหมือนกันเนาะเธอแบบมันมันได้เจอคนได้แบบ
มันอะไรไม่ได้ อ๋อก็ข้าวสารห้าโมงพอดีเอาว่าปิดเวลาเลยเด้อ
แต่ฉันยังอยากจะทำอยู่นะภารกิจของจักรวาลนี้อะ
ทำได้อยู่
Do you want to do this
ยังไม่รับอ่ะ
อยากจะทำไหม ภารกิจของจักรวาล
เฮ้ยเบอร์ลงมาดู
ระวังสุนัขดุด้วยซ้ำจริงด้วยเธอมันด่าฉันทั้งวันเลยเนี่ยเป็นสุนัขลายทางด้วยซ้ำอ่ะแต่เธอเอฟพาราแล้ว keyword ร้อนแบบเดินได้ อันนี้ชื่อร้านอะไรนะแม่อีกทีดิ
เดอะมูนคาเฟ่
อุ้ยเธออันนี้มันมีคำว่า moon มันมีคำว่า moon จริงๆเราทำได้แล้วภารกิจของจักรวาลนี้ภารกิจแรก
แดดร้อนแบบเดินได้
keyword แต่เราเดินได้เหรอ
เดินเพื่อวิน
เธอ อุ๊ยอันนี้คือเที่ยวตามคำบอกของจริงเพราะว่าคนเชียงใหม่ทุกคนจะต้องพูดถึงโอ้โหชีวิต ถือตะกร้าอันเบลเลอร์กะจะมาซื้อแต่ขนตาเลยละมั้งเนี่ย อุ้ยเริ่มไปหรอมึงดูยังไม่ทันจะเห็นเลยว่ามันเป็นลายอะไร
ไม่เดินได้
มันซื้อทุกที่ที่มีขายจริงๆที่เธอซื้อไปมันไม่เลิศหรอหรือยังไง
หาย
อ๋อนึกว่าใช้หมดมันทำไมนะ
หายหายไม่เจอ
สวัสดีค่ะทุกคนก็คือว่าภูเขาบุญรอดนะคะมาเชียงใหม่สามวันเพื่อนๆคนไหนที่มีแบบว่าอะไรที่น่าเที่ยวน่าไป
บอกมาเลยเดี๋ยวไปตามเลย
ได้เลยนะคะขอบคุณมากนะคะ
แบบ แบบแบบไม่เผื่อใจเลย
ไม่เบื่อใจเลยเดี๋ยวเราจะเดินไปร้านริสเรสโตตามที่คุณพี่เก๋เมื่อเช้าบอก
โอ้ยอย่าเบียดได้ไหม
เธอฉันต้องปกป้องเธอไม่ให้โดนรถมาชนค่ะฉัน
ลูกอยู่นู่น
อ๋อรถไกลมาก ฉันงงมากฉันนึกว่าน้องเขาโดนปล้นเขายืนกรี๊ดเมื่อกี้พี่ลงเพิ่งลง
เออ
story ไปว่าจะเที่ยวตามคำบอกคือพี่ไม่มีแผนมาเที่ยวสามวันมีของไหว้ไหมคะพอดีเพื่อนพี่ชอบกินของไหว้อะดิ
เอออย่าลืม
ริสเรสโตนี่ไงตามคำบอกของพี่เก๋เมื่อเช้าไง ร้านตกแต่งสไตล์แบบ mood ชายแท้แบบนี้เลยนะคะ แก้วหน้าบุญรอดเนี่ยเธอต้องเก็บค่าลิขสิทธิ์แล้วนะ
ไอ้เหี้ยนี่สี่สิบเก้าบาท
ซังเซ็ตใช่ปะสี่สิบเก้าบาท วันนี้มีแต่ของอร่อยเนาะ
จริงตั้งแต่มันคือเชื่อ
แล้วก็เที่ยวตามคำบอกอันต่อไปคนเชียงใหม่บอกเราว่าให้ไป
ให้กลับไปนอนที่โรงแรม
<laughs> เพราะว่า energy กับเธอตอนนี้เอือดไม่ไหว
ระวังนะลูกไป
หนูแล้วคือจังหวะเบรกน้องอ่ะ กูอยากให้มึงเห็นเมื่อกี้ตอนที่น้องเขาเบรกอะแล้ว คือรองเท้าหนูสึกหรือยังลูก
ว่าจะ อ่า
เอออันนี้ถูกต้อง
เราแต่มือน้องนี่มาเลยอ่ะ
เออเขาเป็นดาราไงเราเรามันทำงานหนักเราขุดดินไง
มันไม่มึง ไม่มึง ไม่มึง
Night Life เริ่มแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวมื้อเย็นกันก่อนนะคะ ที่ฮานถึงเจียงใหม่ อันนี้เป็นใจตัวเองบอกมา อันนี้ขออนุญาตเลยเพราะว่าต้องซับเพราะว่ามันเป็นอาหารเมืองที่อร่อยมากๆนะคะ keyword คือ
ในหนึ่งวันปิดไปแล้วสองร้าน
แต่เรายังดีที่ว่าเที่ยวตามคำบอกคือพี่แกรมบอกว่า
พี่จะบอกมีละอีกร้านหนึ่ง
A few moments later.
ฮะ อยากให้ทุกคนเห็นอะปิดอีกแล้วคุณล่าเราจะได้กินข้าวปะ
ไม่มันเกิดอะไรขึ้นอะร้านอาหาร
เนาะ ร้านเขยเชียงใหม่เปิดนะคะทุกคนได้กินแล้ว แล้วเมื่อเช้าที่พี่รอดบอกว่าถ้าเราตามคำบอกเราจะได้กินข้าวเช้าตอนห้าโมงเย็นนี่ไงตอนเนี้ยเราได้กินข้าวเย็นตอนห้าโมงเช้าเรามาเที่ยวตามคำบอกของจริงอะเขยเขยเขยเชียงใหม่อ่าเมนูก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนมันก็หลากหลายร้านยากอยู่เหมือนกัน
ลองดู
poocao Channel อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่สองนะคะ เดี๋ยววันนี้กะว่าจะพาไป มือสองเพราะว่าเพื่อนรักแชมเปญเนี่ยเคยป้ายยาเอาไว้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะถามนางด้วยว่า มึงคือกูอ่ะจะเที่ยวตามคำบอก เช้านี้กูกินอะไรดี
มันไม่เช้าแล้วค่ะมันเที่ยงแล้วหนู หนูกลับที่หนูบอกว่าข้าวเช้า
อีเหี้ยหรือว่ากูควรไปกินซ้ำแดนข้าวมันไก่ที่มึงเคยบอกอ่ะไหนพูดบอกคนดูดิว่าว่าในข้าวมันไก่มันเลิศยังไงอ่ะบอกคนดูดิ
ฉันอยากให้เธอไปกินแบบเนตรดวงดาวอย่างเงี้ยเพราะว่าแถวนั้นมีคลองแม่แม่ข่าที่ตอนนี้มันดังๆที่มันเหมือนเป็นคลองที่ญี่ปุ่นอ่ะ
เออโอเคขอบคุณมากแม่เจอกันบ๊ายบาย
เขาไม่ได้
<laughs> เขาเข้าไม่ได้อ่ะเกิดอะไรขึ้นกับเธอตอนนี้
ฉันไม่สอบเทมพรุ่งนี้
แล้ว keyword มือสองวันนี้อ่ะที่เราจะไปกันอ่ะ
อ๋อไปก่อนเลยจ้ะ
<laughs> ให้ไหวไปก่อนเลย เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ นี่ก็คือ outfit ของวันนี้นะคะ เป็นอีนางแบบพร้อมบุกตะลุยมือสองสุดๆนะคะ เอากระเป๋าไปใส่ด้วย เราไปมือสองกันเลย ยังฉันอยากไปกินข้าวมันไก่ก่อน ฮะ อีกแล้วเหรอ อีดอกปิดกันเก่งมาก ชีวิตกระเทยแล้วกูจะเอาไงต่อล่ะคะเนี่ย โจทย์ของฉันตอนนี้ก็คือว่าฉันอยากกินอะไรแถวนี้ที่มันจะไม่ไกลใช่ไหมแต่อีแดนข้าวมันไก่เนี่ยปิด เอ่อมีร้านชื่อว่า Manifesto เออเป็น feel แบบว่าอาหารเช้าอะไรเงี้ย ก็คือน้องผักกาดที่เราเจอเมื่อวานนั่นเอง น้องบอกทำงานอยู่ที่ร้านนั้น ถึงแล้ว นี่ไง <laughs> เดี๋ยวนี่แหละตัวต้นเรื่อง ขอบคุณ จริงเหรอ ขอบคุณนะคะ น้องบอกว่าที่นี่มีแต่กาแฟดำแต่ฉันไม่กินกาแฟดำ
ใช่
และมีกาแฟที่ไหนเลิศ
ชั้นห้าชั้นห้าขึ้นใช่ค่ะ
เป็น feel แบบ
อ่า ชื่อร้านอะไรคะ
โฮไฮค่ะ
เนี่ยเที่ยวตามคำบอกมันมีอยู่จริง เธอล่าสุดอะ ไม่ได้สั่ง
ฉันให้เธอ
อ๋อเป็นขนมเหรออุ้ยเยล่าชอบแน่เลยอันนี้ และนี่คือหน้าตาของน้องอาหาร brunch ของเราก็คือน้องเนื้อออสเตรเลียนะคะรมควัน แล้วก็น้ำมะพร้าว กินเสร็จแล้ว เราก็มาขึ้นลิฟต์ซึ่ง ลิฟต์ชั้นห้าตามที่น้องบอกนะคะ เอ่อโฟไฮ ไปไปยังอ่ะ กรุณารอลิฟต์เริ่มทำงานสิบวินาทีอ๋อ อีเหี้ยตกใจ โอเค ว้าว ถึงแล้วทุกคนร้านชื่อว่าร้านขุมทรัพย์นะคะ เธอแล้วตรงข้างๆกันอ่ะ มันก็จะมีอีกร้านหนึ่งก็เป็นร้านเสื้อผ้ามือสองเหมือนกัน detail โอเคเลยนะแม่ อ่ะ ก่อนที่จะไป present สิ่งที่อยู่ตรงหน้า มึงดูก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นกับกูบ้าง เธอนี่คือชอบที่สุดเลยอะโซนคาร์ดิแกนอะเนี่ย หลายตัวมีแต่น้องน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย แล้วก็อยู่ในเปด้วยอาย สำหรับคำบอกมื้อเย็นนี้นะคะ นี่เลยร้านเนตรดวงดาวตามที่แชมเปญบอกนะคะ ไปเป็นอาหารพื้นเมืองแบบเลิศๆกินอะไรดีอะเธอ
ไม่กินไก่ทอด อันนี้น่ากินแล้วต้มตำ
บัก <laughs> ยายแก่อ๋อ ก็เป็นเมนู feel แบบว่าอาหารพื้นบ้านที่เราคุ้นเคยชอบมาก
ใช่ ที่เราเนี่ยดวงดาว
แต่ชื่อร้านมันชื่อร้านก็เธอสุดๆเลยเนตรดวงดาวอ่ะ
อันนี้แชมเปญและคอมเมนต์มาว่าต้องมา
แชมเปญ recommend เลยน้ำพริกก็คือเป็น feel สิบบาท เมนูย่างอ่ะยี่สิบบาทอะไรยกเว้นราคาไม่เท่ากันก็จะบอก แล้วเราสามารถหยิบผักสดได้ด้วยนะคะ อ่ะทุกคนเรากินข้าวเสร็จแล้วจากร้านเนตรดวงดาวนะคะทุกคน
ใช่อร่อยมา
ปังมากอันนี้คือแบบ
ก
made my day สุดๆ จะบอกเลย สั่งเยอะมาก แล้วก็คือทั้งหมดประมาณ สามร้อยเก้าสิบเฮียแบบนี้แหละที่เรียกว่านี่แหละฉันมาถึงล้านนา
ทำไร มันก็ตุงแม่แบบนี้ว่าตุง
ร้านขายตุง แต่ว่ามันมีหลายอันมันจะไม่ใช่ร้านขายตุงละ
มันเป็นตุงตุง
ตุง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 
ตุงตุง
มีอะไรคะ
สิงโต
ถ้าตุงไปอยู่ในตู้เย็นจะกลายเป็นสิงโต เพราะว่าตุงแช่
ตุง
ถึงแล้ว คลองแม่ค่ะ
มันมีขาขาเดิมเลย
เธอแต่มันน่ารักนะ
เออน่ารัก
แต่มีข้อเสียหนึ่งข้อแล้ว ไม่ใช่ข้อเสียหรอกข้อ concern
ไม่มีที่กั้น
ไม่มีที่กั้น เพราะว่าบางทีกระเทยอยากเต้น pole dance ไง แล้วมันก็ไม่มีให้กระเทยเต้น ก็เลยแบบ ไม่ได้ ข้ามมาดิ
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 ข้ามเร็ว
บุรอดข้ามไปดิ <laughs>
ไม่เป็นไรเพื่อน ว่าร้านนี้ดีดี
ก็คือเราคือเมื่อเช้าฉันไปกินร้านน้องผักกาดมาตอนเย็นฉันก็มาตามน้องผักกาดอีกเพราะว่าเราต้องสังเวยให้กับพื้นรองเท้าที่น้องผักกาดเนี่ยใช้เบรกโอ้โหตั้งแต่มาถึงอะก็คือหน้าไม่สบตาฉันเลยก็คือเล่นแต่โทรศัพท์
ทำไม่ได้อยู่
โอ้โหเธอคือทำวิจัย deadline พรุ่งนี้
ไม่มีเรื่องพวกนี้แล้วสไลด์ไม่เสร็จแล้วออกมากินเหล้าก่อนไม่เป็นไร
<laughs> มาแล้
อ่าอ่า
ว
อ่า
และนี่ก็คือพี่โรโต้เป็นรุ่นพี่แม่ทัพเชียร์ของฉัน
สวัสดี
อาพี่อิงตาเป็นแฟนคลับ
อีดอกอย่าปล่อยแบงค์ย่อยไว้กับกระเทยค่ะ อย่าปล่อยแบงค์ย่อยไว้กับกระเทย แต่น้องน่ารักจริงแบบว่าบริการดียิ่งกว่าหนูรู้ ให้ทั้งกระเป๋าเลย เธอพี่โรโต้ เราก็เป็นคนหาเช้ากินค่ำเหมือนกันล่าสุดบุญรอดขอกลับที่พักเพราะอะไรมันต้องส่งเล่ม thesis พรุ่งนี้เมื่อกี้มันนั่งพิมพ์ในในในมือถืออะแล้วต้องไปลงสไลด์ในคอมตัวอย่างนะคะกระเทยธรรมศาสตร์สู้ชีวิตนะพี่รถตู้อีดอกเราก็ต้องแดกวิจัยก็ต้องทำไปบุญรอดสู้เขา สู้เขา เธอบุญรอดกลับมาแล้วทำวิจัยเสร็จแล้วเธอบุญรอดแล้วบุญรอดเปลี่ยนชุดเป็นชุดธีม winter อะเธอเป็นธีมแบบมีขนน่ะฉันงงมากมาแล้วนักศึกษาปริญญาโทเรียบร้อยไหม
ฉันพร้อมดีใจแล้วพรุ่งนี้
พร้อม present thesis พรุ่งนี้แล้วนะคะการเกิดเป็นรถตู้มันแบบลำเค็ญไปอีดอกการเย็บดีอ่ะต้องมาเย็บสองเครื่อง
อันเนี้ยฝรั่งอันเนี้ยคนไทย
เลิศ
เอานี่มากับเจ้า
ว้าย จอนช่วยด้วยเอาจริงๆอ่ะถามถามตรงๆที่จำได้ปุ๊บเพราะอะไร
เออหนึ่ง
อันดับหนึ่งหนูมองก่อนอุ๊ยคนนี้แต่งตัวเยอะ
หาเยอะจะยืดเป็นไงยินเอาอะไรมาเยอะคะหนูดูตัวเองลูกเวลาใครถามอะภูเขาบุญรอดจะเป็นยังไงหนึ่งผิวดี
แล้ว ใช่พี่
ตอบไปกันเอง
สองเป็นกันเองสามมีออร่าเหมือนดารา
ใช่ภูเขาแบบผิวดีเป็นกันเองแล้วก็มีออร่าเป็นดารา
เออ
อ่ะ
มาก
ถ่ายรูปกันเลย
เออ
มา
ภูเขา Channel เช้านี้ของพี่หมูภูเขากับพี่หมูบุญรอดเริ่มต้นที่ เที่ยงครึ่งห้ากับแดนข้าวมันไก่
ทำอะไรด้วยเหรอ
ข้าวมันไก่กุ้ยคือเรามาจนได้แล้วมาในสาขาหลักออริจิ
แล้วคือ ร้านเนี่ย
อันนี้คือสี่สิบบาท เราสั่งเป็นไก่เปล่านะคะแล้วก็ข้าวเปล่ามา คือตอนนี้เรากำลังจะไปคาเฟ่ที่มีชื่อว่า Building A Cafe เพราะว่าน้องแฟนคลับอ่ะ ดี เอ็ม มาบอกเราตั้งแต่วันแรกเลยเธอมานี่เลยเธอ Building A Cafe Walk this way มันมีจริงปะเนี่ยสารพัดของกุ๊กมีจริงแล้วเป็นกุ๊กกู่แล้วล่ะอันเนี้ย
ที่ไหน
ชาไทยพายเหรออ่าอุ้ยตรงนี้น่ารักจังเลยอ่ะ
นี่เลยด้วย
ปัญญาคาเฟ่ปะเนี่ย
ชอบแบบนี้อ่ะ
ชอบไหม
ดูดิ
ไอ้ก๊อตชอบเลยแบบเนี้ย เธอดูสิ เธอ visual เลิศมาก สวยมาก เอ่อกับ session นี้คือฮะ
มูเตลูมูวะ
หัวอะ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  เราเป็นไรอ่ะ Spotify ในกระตุกหรอ
เงินไม่ดีเลย
ตอนนี้อยู่ที่วัดป่าแดดนะคะทุกคนอภัยรอดมามู ตอนนี้นะคะ ก็คือประมาณหกโมงมันมืดเร็วมากเลย แล้วเราก็เข้ามาเดินในในซอยเนี้ยที่มันมีของขายอะตรงนี้มันเรียกว่าอะไรนะคะ กาดกองเก่าอ่า
กองเก่า
ก็คือเป็นในตรอกซอกซอยแบบนี้
มีบาทเข้าหมดเลย
แล้วก็เธอก็จอดกับร้านไส้ย่างนะคะ แล้วคืออะไร
เป็นเตาถ่านนะคือคือเลิศ
อุ้ยแต่ไม่เคยเห็นร้านหมูปิ้งที่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดอะ เป็นไงบ้าง
ดีมาก
แล้วเธอไม่ให้ใช้ชิมเลยมั้ง อืมอร่อยมาก
ดีมาก
อร่อยอ่ะ อยากกรี๊ดว่ะ พี่ชื่อพี่อะไรนะคะ พี่กบมา F ได้เลยนะคะ กาดกองเก่า อันนี้ไส้ย่างจิ้มน้ำพริกมะขาม
อะไรอย่าง ดูไหมแชมป์กลับบ้านมากินที่นี่ลูก
หอมข้าวคั่วอร่อย มันถึงแล้วอีดอก แล้วอ่ะเราก็คือกระเทยอ่ะ ต้องมาหากินร้าน outdoor ในวันที่ฝนตกสุดๆ
ทุกคนดิ
เธอเริ่มมีฤทธิ์เลย อันนี้คือปรากฏไปกดคิวมานะคะ เอ หนึ่งสี่สี่
ประมาณครึ่งชั่วโมงมีบอกมือ
ใช่ เธอดูดิกระเทยอย่าสู้ชีวิตเกิน แบบต้องใช้เวลาให้คุ้มที่สุดเพราะว่าเราเหลือเหลือเวลาอีกประมาณ
สองชั่วโมง
สองสามชั่วโมงก่อนที่เราจะต้องไปสนามบินนะคะ เราอ่ะก็เปลี่ยนแผนเนาะเดินไปร้านลาบบังเกอร์เพราะเมื่อวานอ่ะก็คือมีน้องแฟนคลับอ่ะแบบบอกให้ไปกินจริงๆนางชวนไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แต่ว่าเราไม่ไหว อ่าลาบบังเกอร์ ก็จะเป็น feel แบบเป็นลาบแล้วก็แบบมีอาหารเป็น feel แบบพื้นบ้านสุดๆคล้ายๆ feel เนตรดวงดาวเมื่อวานเหมือนกันนะ poocao Channel ตอนนี้ก็คือเราต้องรีบไปสนามบินแล้วนะคะ
แต่นี่คือครบรถนะ
รถหวานเพราะว่าอาหารผิดหวานเหรอ
อะไร
ไม่ใช่ ก็คือ
ขอบคุณทุกคนที่แบบบอกว่าที่ไหนไปน่าไปกินบ้าง
คือฉันรู้สึกว่าทริปเนี้ยมันตัวฉัน enjoy เพราะว่ามันเหมือนเราได้แบบ ไปเที่ยวตามคำบอกมันปล่อยใจแบบไม่ต้องเครียดว่าแบบเฮ้ยจะต้องไปอันนี้ให้ได้นะให้ได้ไม่แบบ จริงๆแบบว่าเที่ยวตามคำบอกมันก็สนุกมันแบบมันได้ connect กับคนอื่นอ่ะเออแล้วมันก็เป็น
เออถามว่าที่
feel ลุ้นอ่ะ feel แบบเหมือนเหมือนทำภารกิจอ่ะแม่ เออถ้าเกิดใครชอบแบบว่าให้พวกเราออกไปเที่ยวต่างจังหวัดแบบนี้เนาะแล้วก็เป็น feel แบบว่าเที่ยวตามคำบอกอีกก็บอกได้เลยนะ แต่ว่าจริงๆแล้ว สาม วัน สองคืนอาจจะน้อยไปสำหรับเชียงใหม่
ไปไปเป็นห้าวันด้วย
ใช่ น่าจะได้กลับมาอีกในเร็วนี้แหละ
มันไหนเจอหน้า
เออถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์บอกเราได้นะสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองคน
ขอตัวรีบไปโรงแรมก่อน
ครับไปสนามบินแล้วค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบายเจอกันนะคะ
ย น้องจีโน่ น้องจีโน่ในฐานะที่เป็นเพื่อนของแฟนคลับ poocao Channel
อุตส่าห์วิ่งมาเอาให้อุตส่าห์วิ่งมาหาเรา
อุตส่าห์วิ่งมาหาเรา
น่าจะเหนื่อยแหละ
เรามีวันนี้เพราะแฟนคลับ เพราะฉะนั้นจีโน่หลับตาจีโน่หลับตา
อาบา
แบบมือแบบมือ อ่าบุญรอด
อะไรวะ
ก็อ่าลืมตาหนึ่งสองสาม ว้าว บุญรอดคายออกมาจากปากให้เลยนะเนี่ย ถ้ารอบหน้าพวกบุญรอดไปเชียงใหม่แล้วอยากได้แบงค์ที่มันใหญ่กว่านี้
ให้จีมา
ทักไอจี เพราะเราต้องการไกด์เที่ยวเชียงใหม่ไง